วันนี้จะพามาดู รถ หัวฉีด110นะครับ ติดเทอร์โบ อันนี้เป็นเทอร์โบจิ๋วนะครับ แล้วก็ เป็นการต่อทดสอบระบบเบื้องต้นนะครับ ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรให้มันสวยงาม เดี๋ยวมาทดสอบระบบกัน นี่ก็วัดแรงดันครับ แล้วก็วัดรอบ อันนี้คือแรงดันวัดโวลต์นะครับ ส่วนนี้จะเป็นแรงดันของตัวเทอร์โบนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับ สตาร์ทปั๊บก็ใบพัดก็หมุนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอัด ไออากาศเข้าไป ในตัวเครื่องยนต์นะครับผม ส่วน boost เนี่ยมันจะขึ้นตอนที่เราใช้งานนะครับ ถ้าเบิ้ลธรรมดายังไม่ขึ้นนะ เพราะว่ารถเครื่องมันเล็กมากครับ